จริงเราอย่าไปแบนคนที่ คือคนที่เอาช่องเราเนี่ยที่เวลาด่าแล้วแบบโดนแบนนะทักมาหาดาบเลยนะถ้าแบบอยู่ๆแบบไม่ได้แบบ ใครมาจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราด่าเนี่ยเราต้องยอมรับว่า อาจจะโดนด่าแบนแต่ถ้ามีคนมาด่าแล้วด่ากลับนะไม่ว่ากันไม่เข้าใจเว้ย ช่องใครช่องมันเว้ยไอ้เหี้ย เข้าใจอ่ะ แล้วเกิดมันไม่ได้มาด่าแล้วเราไปด่าเลย เอาหมูมาหน่อยสองคน
พี่จอนไปรับหมูหน่อยพี่
โอเคได้
ทำไรครับสาวสาว
พี่
สาวสาวทำไรครับไม่เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอเพื่อนพี่มาแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวพี่เอา เฮ้ยสามคนสามคน
พี่ตีเลยอนุญาตตีเลยตีมาตีมา
ไปพี่
พี่ยิงเพื่อนหนูให้ตกรถเลยเพื่อนหนูซ้ำให้
พี่จอนเร็วกว่านี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดน
ตอนนี้กำลังเข้าเกตเจอกำลังไปรับ
ไปละมีแต่ผู้หญิง กูทำไม่ลงว่ะ
อย่าโอ้ยเอ้ยคุณอะไรเนี่ย ลงไหน
ไปแล้วเหรอพี่
ไม่มันเยอะเกินน้องมาสี่กูมาหนึ่งไอ้เหี้ย
ก็ยื้อไว้ดิ
มันยื้อไม่ได้มันขึ้นรถหนีหมดแล้ว
ไม่ยิงอ่ะ
ยิงแล้ว
เอ้ยพี่จอนลุมจบอันนี้กับอันนี้ก็ได้นะ กดท่าเรือกัน
มันเยอะเกิน ผู้หญิงแก๊งฮุดสีฟ้าแก๊งอะไรอ่ะ
มีพฤษภาเกิดเลย
ไปเช็คก่อน
ฟ้าอ่อนอ่ะ ไม่ใช่มันเยอะพี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้วมันเยอะเกินเขาบัมรถเขาอะไรพี่จะยิงได้ไหมล่ะน้อง
คือมันไม่ใช่ NTR ป่ะพี่ใช่ป่ะที่ไปหาพี่อ่ะ
ไม่ใช่ NT ไม่ใช่ที่พี่เจอคือไม่ใช่เป็นแก๊งผู้หญิง
อ้าว นครจริงด้วย
เขามาจกอ่ะสี่คนอ่ะ
จกเลยนะ ใส่ฮูดฟ้าใช่ป่ะพี่
เออฮูดฟ้าสี่คนเลย
ถ้าแก๊งใหม่ เขายืนแลนแดงนะแก๊งนั้น
ออนคลาวเหรอ OC
เอ็กซ์คลูซีฟดำออกจากท่าเรือล่างมามัน
ได้อยู่
จบแล้วกูไปช่วยมัน เขาจกแต่ข้างหลังสองกองไปจอนสามกองเขาจกไปสองกอง แล้วก็ข้างๆข้างๆก็จกไป ข้างๆนู้นอ่ะ
เรื่องบอกไฟดู3 กอง300,000นะหลงเข้าแก๊ง
ฮะ อะไรรูปไหนนะ ไอ้เป๋อ ไอ้เป๋อ มึงยังไม่มีกล่องนาโนอีกเหรอ
รอไวเบจากพี่เทนไงพี่
อ๋อมึงขายแค่ไวเบใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่กูจะได้ตามมันให้ไงแต่วันนี้มันน่าจะมาแหละ
พี่บางมาท่าเรือล่างครับพี่
เอาเดี๋ยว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 กูเดี๋ยวไป
อันนี้วันนี้
ข้างผม
อ๋อนาค่าได้ป่ะนาค่ากำลังไปเดี๋ยวนาค่าอย่าส่งบางแซงกับบางเรืองไปได้ไหมได้ไหม ส่งนาค่าไป ให้ยืนได้ไหม
พี่
เขาเสร็จแล้ว ยืนได้ป่ะ
พี่เร็วผมดึงให้อยู่
เขาถามแล้วเดี๋ยวพี่ว่าไหวป่าว่า3 3 2 3 1
กดเขาได้ป่ะวะเขาไม่3 คนเลยเหรอ
ไอ้พวกผมพี่
เฮ้ยรอได้ป่ะรอได้ป่ะรอได้ป่ะกำลังไป
รออยู่พี่รออยู่
ไอ้แซมไปเรื่องไป
พี่เอาไงผมปิดกล่องเขาได้เลยพี่ตอนนี้
เอาเลย
ปิดกล่องเขาไว้ห้ามให้เขาไปไหนอะแต่อย่าให้ฆ่าอย่าฆ่าเขา
เอ๊ะ ช่วยพี่ว่ากูหน่อยเอ๊ะคอน
ไป ที่ขอที
ไปอยู่หน้าสภาพี่ กูแกล้งลงไปจบป่ะคอน
กูทิ้งมันมา
เออสามกองไม่ได้จบนะต้องสามกองอ่ะเขาจอดอยู่หน้าสภาพี่จอน
โอ้ถ้าจอดหน้าสภาทำอะไรไม่ได้ดิทั้งนั้นอ่ะ
พี่ไม่รู้เขาจอดดูเชิงหรือจอด
ดวลเลยดวลเลย เอ้ยอยากได้ปูนเหรอ มึงเอากองไหนก็ดวลกับน้องกูเลยทีละคน
จอดดูเฉย
มึงชนะน้องกูมึงก็ไปกองหนึ่งแค่นั้นน่ะ เอาเปล่า
เออได้ดิอย่างนี้ได้ดิเออ
มาไอ้พวกไอ้แซมมันถึงไหนแล้วมาข้างหน้าดิหน้าสภาดิ
แล้วถึงแล้วต้มแล้ว
พี่จอนเขาตามเพื่อนพี่จอนก็มาสองคันแล้ว เดี๋ยวผมปล่อยเขาจบนะผมปล่อยเขาจบนะ
เออปล่อยจังหวะเขาจบหน้าถึงตัวพอดี
ไหนเอากองไหนครับเอากองไหน
ในสภาข้างในเลยใช่ปะ
แต่ถ้าล้มโดนหมดตัวนะบอกก่อน
หน้าสภาเลยพี่กองเยอะ
ไอ้มันจบไปแล้วดิ
กองหน้าสภาผมจบแล้วไงตรงนั้นอ่ะ ใช่ใช่ผมจบไปแล้วไงเดี๋ยวรอเขาไปจบฝั่งกองสามอ่ะเดี๋ยวผมลงไปเอา
มาแล้วเขาลงมา
เขามองหาปูนอยู่เว้ยแต่ตรงนั้นมันหมดไปแล้ว
ข้างหน้าจบไปหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่ข้างหน้าจบไปแล้วเหลือ
แต่เหลือข้างในกับ
เอ้ยเหลือข้างในครับเจอข้างในเลยเอ้ยเหลือข้างในไว้สักกองสองกองหน่อย
ผมเหลือไปแล้วผมเหลือไปเต็มเลย
ผมเหลือไว้อยู่เนี่ย
ข้างในนู้นอะในสภา
ใช่ไหมเขาได้ถือไม้ใช่ไหม
ข้างนอกมันหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ข้างในเหลือปะข้างในเหลือให้เขาจบปะ
ข้างในยังไม่จบเลยข้างในไม่จบเลย
เขากลับเข้าไปข้างในเขากลับเข้าไปข้างใน
แต่กูบอกมาให้มาข้างใน ห้ามแพ้นะ
เขามี2 คันนะพี่หลง
ไหนวะเหลือกองไหนวะ
เหลือกองตอนในพี่ยังไม่ได้จบเลยจบแค่กองด้านหน้าสภากองเดียว
มาเด้มึงมาเล่นมาไอ้นี่กับมันหน่อยมาเล่นกับมันหน่อย
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไม่วัดตัวเลยมึงอย่าแพ้นะ
โอเคพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งจกดิครับวัดก่อนครับค่อยจกยังไง
ไม่ก็คือถ้า สุดท้ายตัวก็ต้องจกอยู่ดีวะ ก็คือจกไปเลยดิ ถ้าตายก็โดนปล้นอยู่แล้วไงถูกปะล่ะ
โอเคโอเค
พี่เหลือ
รอก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
มีของพี่ไม่ผมไม่ได้มาแบบว่าแบบนี่นะแบบว่า แบบมาขอฟรีอ่ะคือผม
ขอคนนึงเลยขอคนนึงเลยวัดไว้กับมันหน่อย
ขอมาให้ปล้นนะครับไม่มีแบบว่างานฟรีครับ ไหนเอ่ย
แซมเป็นเรื่องไหวไหม เอาเรื่องเลย
อย่าให้เสีย
ใครล้มหมดตัวนะใครล้มหมดตัวนะ
ก่อน ไม่มีดุมใช่เปล่า
ไม่มี
อ้าวเรื่อง ดี
เรียบร้อย เฟี้ยวเฟี้ยวเรื่องเฟี้ยวไป
ขออนุญาตนะคะ ข้าวหนึ่งจ้าลูกล็อบเตอร์ด้วยเดี๋ยววิ่งสอง
เราจบหมดเลยเราจบหมดเลยเราจบหมดเลย
จบก่อนที่เหลือดิแซม ไปจะได้ไปลงไหลต่อ
เชี่ยอะไรกันวะเนี่ยสัตว์ พี่จอน
ครับ
วันนี้พี่ไปเหรอ
ไปครับพี่ไปตีค่อยตีหลังเที่ยงคืนเอา
อะไรอ่ะ
พี่ไปถาม GC มาเขาบอกเอาชุดหลักลงเลยนะชุดตีกับเรา ตึงเลย โดน ไม่ได้ปูนโดนปล้นแถมยังนอนรอหมอ
พี่เรืองเท่เท่มากครับพี่เรือง
จีเลยเพื่อน
ทำทุกวันนะพี่เรืองบอก
อ่ะพี่มีมือเดียวพี่ยังชนะสุดยอด
ไอเรือมึงเมื่อกี้มึงรุ่นหมดตัวเลยป่ะโทรศัพท์รุ่นมาหมดป่ะ
พี่เรืองเอาของใส่ตัวพี่บางใช่ไหม
เออมัดมึงเช็คดิเช็คดิมัด
เช็คให้ผมเช็คให้
แล้วถ้าไอเรือแล้วถ้ามึงเหลือของมึงโดนนะนี่
ผมเช็คให้ถ้าตัวพี่บางเหลือของแสดงว่าพี่เรืองไส้ศึก เกลี้ยงครับพี่เกลี้ยงครับไม่เหลือไม่เหลือ
เอ
ลงไหลนะพี่เหลือลงไหลต่อ
ทีนี้มีออฟไลน์ไหม ทีนี้มีออฟไลน์หมายถึงแข่งอีสปอร์ตเหรอ ถ้ามัน ตอนนี้มันยังไม่ชัวร์ครับ ยังไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยตอนนี้ เดี๋ยวชัวร์แล้วเดี๋ยวจะบอกนะ ถ้าเกิดมีก็คงมีแค่รอบชิงอย่างเดียว ได้ปล่อยเพลงใหม่ ต้องรอถามมันเฉินวะ ใช่ปีแล้วที่มันบรรยากาศมันน้อยเพราะว่า แข่งมันนานครับ แล้วเกิดปีนี้มีออฟไลน์อ่ะ มันจะเหลือแค่คู่รอบชิงคู่เดียวแล้ว เวลาก็น่าจะมีเยอะครับได้เห็นบรรยากาศเยอะขึ้น เอาง่ายปีที่แล้วเราต้องซื้อเวลา ขยายเพิ่ม จากตอนแรกที่แบบว่า ตารางมันวางมาแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มงานแบบ จบแล้วอ่ะปีแล้ว ยืดเพราะแข่งนั่นแหละ เสียเงินเพิ่มไหม
ช่างกระเป๋า970
ลงไหลจกหมดยังอะพี่
กำลังจก
ซ่อมแล้วก็เคลือบครับ
ได้ครับ
เออพี่หลงพี่บอกเมื่อวานนี้มันขโมยรถผมแดงนะพี่ดูยัง
ใช่อ่ะ
พวกแม่งอ่ะไอสัตว์
ใครขโมยไว้แบบ
กูไม่ได้ใช้เลยเหี้ยหลังรีอ่ะเมื่อวานเนี้ย
เท่าไหร่ครับช่าง1,800หรือ1,900
ขโมยรถแดงไป
กระเป๋าเลยครับ
970ครับ
เออ
ขโมยที่แลนด์นะ
ไม่ไอที่จกแคปพี่ผมได้มาที่จกแคปมันขโมยรถไปเลย
อ๋อคือรถไม่ใช่รถมึงปะรถหน้าเรียนแล้วมึงเอาไปปะ
รถกูนี่แหละ กูไม่คิดว่าจะขโมยไงมึงเก็ตไหมเพราะว่ากูรอกูก็รอมันเล่นนี่แหละ
เรียบร้อยครับผมครับ
แต่เมื่อวานมันเล่นแล้วไงเออมันขโมยรถผมแดงเราเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ยโทษทีครับ เออโทษทีครับ ก็ถ้างั้น ถ้ารถเขาไม่ล็อกเราก็ขโมยแล้วก็มางัด แล้วก็เอาไปแอบ แต่คือเขาไม่ได้เอาไปใช้ เขาไม่ได้เอาไปใช้ปล้นหรืออะไรถูกไหมล่ะ
ไม่
พี่ครับพี่บังถามว่าต้องวัดหรือเปล่า
เอาเหมือนเดิม
วัดเลยวัดเลยวัดเลย อยู่ไหนอะตึกลงไหลเหรอ
ไหลตึกลงไหลใหญ่ตึกลงไหลใหญ่
พี่เรื่อง
ไอเรือมึงปล่อยบังขึ้นมาได้ยังไงนี่ งานต้องจัดการละ
ไม่เห็นมีคนเฝ้าเลยนะเมื่อกี้
ไหนอะคุณจะมาเอาปูนอีกเหรอ เอารอบนี้เอามีดนะรอบนี้เอามีดดีกว่า
เฮ้ยมีดหมูไม่ได้ฝึก
อะไรอ่ะไม่ได้คุณต่อรองไม่ได้ครับ คุณไหวเปล่า
กับใครกับใคร
กับใครอ่ะเปิดก็ได้เปิดเอามีดกับเปิดก็ได้ ไอเปิดมีมีดป่ะ
เปิดสู้เลย
เปิดไอเปิดดีๆเปิด
มีด้วยเกินควัก
เฮ้ย จัดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้วัดกันบนตึกเลยเหรอพี่
ดี
วัดแล้ว
ใช่ครับ
เออ เฮ้ยเก็บอะไรเก็บอะไรเก็บอะไร
แล้วเหรอ
รูดเลยเอ้ยเราจบก่อนเดี๋ยวค่อยรูดดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมา
ไม่ได้จบเลยนะพี่
หมดแล้ว เหมือนจะหมด
เราจบหมดแล้วพี่บางยังไม่ได้จบ
หนึ่งหนึ่งกับพี่บัง
เลย ไม่
พี่ต้องเช็คได้ยังไม่ได้จบ
ลืมบอกว่าปูนจบหมดแล้ว
ถ้าผมรุ่นไม่ได้เช็คเลยพี่บาง
ไม่น่าจะมาจากโรงพยาบาลเลยมั้งเนี่ยเพิ่งพารถจาก
มีแต่โทรศัพท์อะพี่เอาไหม
เปิดเอาดีพี่เปิดว่า
ถ้าคนตกรอบแล้วสามารถไปแข่ง summer ก็เดี๋ยวจะมีคัด มันแยกกันครับมันแยกกัน summer กับ winter แยกกันครับ
หมดแล้วพี่โทรศัพท์ผมก็เอามาละ
ตึกห้าตึกห้าตึก
มีแค่โทรศัพท์อันเดียว
เหลือตึกเล็กเหลือตึกเล็กเหลือตึกเล็ก
เจอกันครับพี่บาง
อย่างนี้ต้องไปสอนอเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่แต่ไม่มีปูนไม่โดน
พี่เรื่องครับ
พี่ทำมาใส่กับใครกันพี่
ใช่ครับหลังเที่ยงคืนกาเซียดพิกไทม์คาเมลอน ไปขโมยรถ ที่ NTR จุดไอ้อะไรวะ จกแคป รถหลุด
อ๋อไอ้แบนมันขับที่20เหรอ
เปิดแต่มึงมีเงินพร้อมขึ้นเกาะใช่ไหม เปิด
พร้อมแล้วพี่วัดเจมอะไรพร้อมหมดแล้วพี่
พี่ดี
ก่อน
คุณดี รออะไรอะ
ก่อนเราขายแค่2 คนเองตอนนี้ในแก๊งอะ ไอเปิดกับไอจอนวินอะ
จอนวินนานแล้วนะเนี่ยทำไมมันทำอะไรอยู่อ่ะ
ตอนวินถ้าพี่จะไม่ผิดเหมือนมัน เป็นหนี้ใครเปล่าวะ
ไม่ล่าสุดที่มันบอกว่าครบแล้วไม่ใช่เหรอพี่ไอจอนวินอ่ะ
มันขาดแค่บอกว่ารออะไรสักอย่างอ่ะ
เบหรือเปล่ารอใบเบหรือเปล่า
ก็
ใช่มันบอก
บอกว่ารอเรื่องของมันนะเงินของมันนะพี่บอกว่าใครยืมไปสักอย่าง มันบอกว่าไอ้ลินเน็ตยืมไปมั้งตอนนั้นอะไอ้ลินเน็ตอะ
เฮ้ยเอ็มเพจว่ะไปดูดิไอแวน จุดไหนวะเนี่ย
ไม่รู้จุดไหนอะแวน
ที่ไปดูแถวบ้าน